มาคุยเรื่องการสมัคร ebay นะครับ การสมัคร ebay นี้ไม่ยากเลยนะครับผม ขั้นแรกก็ต้องมีบัตรเครดิตนะครับ หรือทำ Kweb Shopping Cart ที่ได้คุยไปแล้วนะครับ เสร็จปุ๊บ เราให้เข้าเว็บไซต์ ebay.com นะครับ <coughs> คุณจะเห็น Welcome Sign in or Register นะครับ ให้คลิกตรง Register นะครับ หน้าต่อไปก็เป็นการลงทะเบียน แต่ขั้นแรกนะครับผมให้เลือกประเทศตรง country origin นะครับ จาก United States นะครับ ให้เลือกเป็น Thailand เสร็จแล้วปุ๊บรอสักครู่หนึ่งหน้า ebay เขาจะเปลี่ยนมาเองนะครับ เป็น ebay.com.sg ตอนนี้โซน Thailand เนี่ย คือจะข้อมูลที่ลงทุกอย่างเนี่ยจะให้พูดไงให้มันจะไปอยู่ที่สิงคโปร์ทั้งหมดเลยนะครับอ่ะต่อไปก็เริ่มการสมัคร email address ของเราพิมพ์ใหม่นะครับ copy ไม่ได้ re-enter email address create your eBay user ก็คือสร้าง ID eBay ผมบอกได้เลยนะครับ การที่จะทำให้ลูกค้าเห็นสินค้าของเราเนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวกับชื่อของ ID เราเลยนะครับ ไม่จำเป็นเลยต้องว่าฉันอยากขายนี่ฉันต้องตั้งชื่ออย่างนี้นะอะไรเงี้ย เพราะว่ามันก็จะเป็นการผูกมัดเราไปในอนาคตด้วยว่าเราก็จะขายของประเภทอื่นเหมือนลูกค้าเห็นก็จะเหมือนอย่างนี้นะอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะต่อไปครับสร้าง password นะครับ การตั้งคำถามเนี่ยผมให้ความสำคัญมาก เพราะว่าอนาคตเนี่ย eBay เขาจะถามแล้วคนไทยหลายคนมากนะครับ ที่เลือกแล้วก็ตอบมั่วๆไป เสร็จแล้วพออนาคตคุณก็จะเกิดปัญหา หรือปัญหาของภาษาไทยอย่างนี้ก็คือบางครั้งเราสะกดแต่ละครั้งไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องเลือกคำถามที่มันยากเวอร์หรอกครับ หรือถ้าเกิดจะเอายากเวอร์เนี่ยก็ควรจะจดเอาไว้ด้วยนะครับ ต่อไปวันเดือนปีเกิด ข้อมูลส่วนตัวชื่อนามสกุล เพศ ประเทศไทยเลือกอยู่แล้วนะครับ จังหวัด รหัสไปรษณีย์ Street address นี่ก็คือที่อยู่ของเรา เอาเป็นว่าเขียนแล้วเนี่ย ไปรษณีย์มาส่งบ้านถูกนะครับบ้านเลขที่ซอยก็เต็มที่ หมู่นี่ก็ M W O หมู่ได้เลยนะครับถนนก็ RD จุดตำบลหรือแขวงเขตไม่ต้องใส่แบบตามนั้นไปเลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ผิดกันเยอะเหมือนกันทั้งที่ eBay ก็มีตัวอย่างมาให้ดูแล้วนะครับ ใส่ 66 คือรหัสประเทศไทย ตัดศูนย์ทิ้ง จะเบอร์บ้านหรือเบอร์มือถือก็ได้ สมมุติอยู่กรุงเทพ 02519 ก็กลายเป็น 662519 หรือเบอร์มือถือ 66 ตัดศูนย์ทิ้งก็เป็น 668 นะครับ เลข 6 ตัวใส่เข้าไปติ๊กให้หมดนะครับ กด continue หน้าต่อไปเป็นการใส่บัตรเครดิต หรือ KWeb Shopping Card ก็ได้นะฮะก็จะเป็นเลข 16 ตัวไม่เอาขีด วันหมดอายุ เป็นคือเดือนและปี 3 ตัวหลังบัตร หรือจะเป็น KWeb Shopping Card ก็คือ CVV นะครับ ตรงนี้นิดนึง ตรงนี้ พอมาหน้านี้นะครับ ตรง City ของเราเนี่ยมันจะว่าง มันว่างไม่ได้ แล้วบางคนชอบเข้าใจผิดอย่างนี้ ผมจะอธิบายอย่างนี้ครับ ตรงนี้คือจังหวัดเห็นไหมครับ จังหวัดแล้วก็ state ความหมายคือมันเท่ากันที่อเมริกานี่มันคือ state แล้วเล็กกว่า state คือ city เพราะฉะนั้นจังหวัดเล็กกว่าจังหวัดก็คือ เขตหรืออำเภอนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าตอนที่กรอกที่อยู่หน้าที่แล้วเนี่ยอำเภอหรือเขตจะอยู่ช่องบน ให้ cut ครับ Ctrl X นะฮะ แล้วก็มา Ctrl V ก็คือ paste หรือวางลงในช่อง city นะครับ แล้วก็กด verify ได้เลย เสร็จแล้วปุ๊บ ebay ก็จะบอก just one more step check your email นะครับ ไปที่อีเมลของเรา ก็จะมีเมลมาเลยครับ ebay จะมาเร็วมากครับ complete your ebay registration เข้าไปในเมลนี้นะครับ คลิกเลยครับ activate now จะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ถ้ารูปใครไม่ขึ้นก็ให้กด show detail นะครับ มันจะขึ้นรูปหรือไม่ขึ้นก็สามารถกดได้เหมือนกันนะครับ ก็จะเด้งมาที่หน้าสุดท้ายแล้ว Welcome คุณสมัคร ebay เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วครับ การสมัคร ebay